คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้พวกผมพี่โกพับพับพับแพะเอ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 ะโอเคครับสวัสดี โอเคเพื่อนๆครับ ด้านหลังเรานะมันก็คือไอ้แปะเคเชียนวินนะครับ ได้ข่าวมาว่าหลังอัปเดตในกลุ่มนะ ว่ามันโป๊ะปะโอ้ยโอเค ดูดีว่ามันจะโป๊ะปะยังไง เราไปเลยครับเพื่อนครับอ่ะอ้อแต่ก่อนอย่าลืม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้โกพับพับแพะด้วยนะครับอ่าฮ่าไปครับเพื่อนครับโอเค อุ้ย มีทุนอยู่ที่ 1,500 ครับ ขอไปที่ bet 10ก่อนแล้วกัน เช็คก่อนเช็คไลน์ก่อนครับเพื่อนครับ ว่ามันจะว้าวยังไงนะ ขอเช็คก่อน อ่าฮ่าสามใบเถา นี่ โอ้โห ขอเคช่องหนึ่ง เดว นี่โอ้โหมังกรทองจริงๆออกยากมาเลยครับเพื่อนครับ มันมาได้ไงเนี่ย ขอเอช่อง3อุ้ยได้โอ้แม่ง คือนี่ตัวแพงออกมาเลยนะคือปกติมันไม่ค่อยมาให้เห็นเลยอะที่แปลกว่ะ อุ้ยวายเชื่อมต่อครับมีเจไหม โอ้เชื่อมต่อ Y นี่ สุดแล้ว A ต่อครับ เปลี่ยนเป็น Y ได้ฉาบแน่นอนดอกนี้นี่ฉาบสวยๆ โอ้โห เฮ้ยเฮียมันเจ๋งว่ะ เพิ่มขอไล่นิดนึงขอไล่นิดนึง อุ้ย ที่เขาชอบว่าอะไรนะแปะหลังอัปเดตใช่ไหมอ่ะ ไปทีละ10ก่อนเพื่อนครับ อุ้ย ขอเจช่องหนึ่งแหมขาดช่องหนึ่งไปนะโอ้ได้เคมาแทนเพื่อนครับ โอ้โหขาดไปตัวเดียว เออลายสวยๆนั้นเลยอ่ะเพื่อนครับดูดิ โอ้โห แต่อีกแล้ว ดูดิ โอ้ คือมันแตกไม่น่าเกลียดเห็นไหม เอ้ยขอคิว ขอคิว อ่ะได้คิวแน่นอนต่อด้วยสีแถวตุ้ม อ่ะได้เจต่อแน่นอนยาวไปถึงข้างหลังนี่ ยาวไปจริงเพื่อนครับขออังเปาโอ้โหอังเปาไม่มาเว้ยเพื่อนครับ เออได้เรื่อยๆนะ เจ๋งว่ะ ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริง อ่ะเริ่มก่อยไงล่ะ มีเอไหมนะ ได้คิวแทนเพื่อนครับ ให้50เลย พอ A ได้ A ต่อเปลี่ยนเป็น Y ครับ แต่มันอยู่หลังได้จานแน่ๆแต่ว่านี่จานกับ K นะ อีเป็นไงเล่า เป็นไงเล่า เจ้าต้องเจอข้าไอ้แปะอ้าฮ่าฮ่า โอ้ย ไปเบาๆเพื่อนครับ เมื่อกี้เห็นแปะนอนมาแวบๆนะเว้ย K โด โดโด ขอเจช่องหนึ่ง ไม่มี นี่ โอเค ไว้เชื่อม10ขอเจช่องหนึ่งโอ้ได้ฉาบแทน มาเคไหมไม่มา ไปเราสู้ตายเพื่อนครับ มันต้องมีวันของเรา นี่เคต่อ ขอปลาทองโอ้ไวไปท่าหลังเลย เจต่อแน่นอนเป็นวายเชื่อมได้ประทัดดอกนี้ครับ ประทัดได้แน่นอนดอกนี้ อ่ะได้คิวต่อ ถ้ามีจานตรงนี้ได้จานด้วยนะ โอ้ยได้สเก็ตโอ้ยที่สุดอะ ที่สุดอะ อะดิอะดิไอ้ฮิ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  อุ้ย มาลุ้นกันครับเพื่อนครับไปขอทีนึง อ่ะพอแล้วพอใจ ไปแค่นี้พอ มาจอยนี้ให้ โอเคไม่แย่ โอ้ไม่เคก็ยังไม่แย่ขอได้10ต่อเป็นวายเชื่อมครับ อุ้ย500เพื่อนครับ อ่ะ ตามทุนมาแล้วนะ ถ้าดอกนี้บวกปุ๊บเลิกเลยครับ ไม่อยู่แล้วจ้า อ่ะ ติดต่อ โอเคเพื่อนครับ แหมนิดเดียวนะขาด A ไป โอ้ถ้าแปะนอนมานี่สวยมากเลยนะ ประทัดต่อ โอเคเพื่อนครับไม่พูดมากแล้วครับเหมือนตามที่สัญญาไว้เมื่อกี้เลย ว้าย เบาๆนะได้ก็คือได้เพื่อนครับ โอเคครับ พอแล้ว เราไม่มักมากครับเพื่อนครับ หลังอัปเดตนี่มันก็มาจริงนะมันเข้ารู้สึกว่ามันแตกง่ายขึ้นเพื่อนครับ โอเคขอบคุณในกลุ่มนะที่ว่าแบบแนะนำครับผม ส่วนใครสนใจจะอย่าพูดว่าสนใจดีกว่าถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มก็ดูลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผม โอเคครับวันนี้โกแพ้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ